ประกันสุขภาพกับความคุ้มครองผู้ป่วยวิกฤต ผู้ป่วยวิกฤต หรือผู้ป่วยที่ต้องรักษาตัวอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู นั้น จะเป็นผู้ป่วยที่มีอาการบาดเจ็บ หรือเจ็บป่วยค่อนข้างรุนแรง หรือมีภาวะล้มเหลวของระบบอวัยวะต่างๆในร่างกายพร้อมกัน ซึ่งแพทย์ต้องทำการติดตาม และเฝ้าสังเกตอาการอย่างใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อุปกรณ์การรักษาต่างๆภายในห้อง ไอ ซี ยู ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่มีความสำคัญ และจำเป็นในการช่วยชีวิตเช่น เครื่องช่วยหายใจ เครื่องปั๊มหัวใจเป็นต้น ค่าใช้จ่ายในห้อง ไอ ซี ยู นั้น จึงมีราคาค่อนข้างสูง โดยเฉลี่ยเริ่มต้นวันละประมาณ สามหมื่น บาทถึงวันละ สามแสน บาทหรือ ห้าแสน บาท แล้วแต่อาการและโรงพยาบาลที่เข้ารับการรักษา การช่วยพยุงชีวิตผู้ป่วยจนกว่าจะพ้นวิกฤต ต้องใช้ระยะเวลานานมากกว่าผู้ป่วยโดยทั่วไป ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วต้องใช้เวลามากกว่า สอง สัปดาห์ขึ้นไป หากเราลองคิดค่าใช้จ่ายของผู้ป่วยวิกฤต สมมุติที่ขั้นต่ำต่อวันคือ สามหมื่น บาท ค่าใช้จ่ายขั้นต่ำต่อ สอง สัปดาห์ก็คือ สี่แสนสองหมื่น บาท สำรวจกรมธรรม์ประกันสุขภาพของคุณว่ามีความคุ้มครองผู้ป่วยวิกฤต ไอ ซี ยู เพียงพอหรือไม่ ประกันสุขภาพเหมาจ่าย iHealthyultra ของกรุงไทยแอกซ่า คุ้มครองผู้ป่วยวิกฤต ไอ ซี ยู โดยไม่จำกัดวงเงินการรักษา เริ่มต้นที่ สาม ล้านบาทถึง ร้อยล้านบาทตามแผนที่ซื้อไว้